สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Indo Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับผม ID เนี่ยเป็น ID ของเจ๊พุ่มนะครับผมก็ได้เอาไปสุ่มหมดไปประมาณ 4,000 กว่านะครับกว่าจะได้นางมานะถ้าไม่มีตัวธรรมดาเนี่ยอาจจะโดนเยอะกว่านี้นะครับ อีเวนต์นี้ถือว่ายากพอสมควรเลยไปเดี๋ยวเราไปดู skill ของมีเมียนที่ถูกปลุกกันนะครับ skill ที่1นะครับในทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยมีโอกาส 75% นะครับจะสร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของฉันเมื่อตก แก่นเวลานะครับจะได้รับเอฟเฟกต์นะครับเมื่อทอยเต๋าเนี่ย จะมีโอกาส 80% นะครับ warp เดินหน้าถอยหลังตามระยะที่เราทอยได้นะแล้วก็จะป้องกัน debuff นะครับ 100% นะครับ ส่วนอีกหนึ่ง skill นะครับถ้าเรายังไม่ได้เก็บแก่นเวลาเนี่ย เมื่อเราทอยเต๋าเนี่ยจะมีโอกาส 38% นะครับจะ warp นะ warp ไปข้างหน้าได้แค่อย่างเดียวนะครับถ้าเรายังไม่เก็บแก่นเวลานะ ส่วน skill ที่2นะครับใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีโอกาส 55% นะครับจะได้รับเอฟเฟกต์คุกแห่งเวลานะครับก็ขังกงคล้ายๆกับหมวก สงกรานต์นะครับขังฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเลยนะ แล้วนะครับแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทอยเต๋าเร็ว3เท่านะครับนะ ส่วนอีกหนึ่ง skill นะครับใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีโอกาส 70% นะครับที่จะได้รับการ์ดดวง ยกเว้น 100% หรือยึดพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกสงกรานต์ตัด 70 นะครับ กับดัก spy ตัด 65 โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคตัด 60 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension นะครับผม ออฟเนี่ยยังไม่พร้อมเล่นเลยนะ <laughs> ID นี้นะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับชาละวันนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
<laughs> ได้แล้วเราไม่มี จี้ตระกูลป้องกันเลยอ่ะเฮ้ยชาละวันอย่างโหดเลยนะ
Double
อย่างโหดเลยชาละวัน โดนก๊อปปี้เราออกนะครับ
Double สอง
โอ้รองเท้าบับเบิ้ลก็มา
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนก๊อปปี้ออกรัวๆเลยเว้ย
ห้า ตาฉันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเราทำไงดีวะเนี่ย มา
4
Buff ของมันนะครับ buff ของมันเป็นแปลนสปริงนะครับเมื่อก่อสร้าง3อาคารจะย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะแต่ว่ายังไม่ติดนะครับ80 เปอร์นะ เฮ้ยวับอยู่วับก่อนวับก่อนโอ้ยเกือบไปแล้ว โดดไหมเนี่ยเอ้ย นี่ buff นะครับนี่ buff ปั๊บติดตั้งกับดักติดไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวนะ เบอร์12ถึงไหนวะเนี่ย ถึงนี้เปล่าวะ <laughs> ใช่ปะเนี่ย12มันจะตกตรงนี้ใช่ไหม นับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ้าวต้องวางเกาะนี่ว่า
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ 2 สร้างแลนด์มาร์ค
แปนราชาบริจาคเขาออกเอ้ยแปนราชา double เขาออกนะ
2
เฮ้ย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 ใจเย็นพวกใจเย็น
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหชาละวันจะจบแล้วอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำไมเราจะเก็บแก่นเวลาเอ้ย75เปิดไม่สร้างแก่นเวลาเนี่ย ดีนะเราไม่ไปอยู่ใกล้แลนด์ของชาละวันครับไม่งั้นนะหัวทิ่มเลยเนี่ย ไงพวก
5
เอ้ยถอย5ไปแล้วเดี๋ยว เราจะทำอย่างไรดีเบิร์น2ได้ไหม เบิร์น2ได้นะครับเบิร์น2ได้
2 เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ฟับ ก่อสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ฟับ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ก่อสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
แผ่นมุมติดไหมเนี่ยแผ่นมุมติดหน่อยลูกมับก็ให้โอ้โหแผ่นมุมไม่ติดว่ะ เฮ้ยกันเวลาอยู่ข้างหลังทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย จะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงวะเนี่ย
2 เสี่ยงดวง
ฟับ ยกเว้น100 เปอร์นะครับยกเว้น100 เปอร์ฟับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไป เดี๋ยวเราไปเก็บแก่นเวลา ปั๊บแปลงร่างแล้วนะครับแปลงร่างแล้ว
เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ เดี๋ยวเรา ทอยไปข้างหน้านะครับเพื่อจะลุ้น warp 80 เปอร์นะเฮ้ย warp หน่อยลูก จบลายเลย เฮ้ยยังไม่วนจุดสตาร์ทเลยเนี่ย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ดีนะไอ้ buff นะครับ buff ของมิเมียน skill กลับเมืองอ่ะ ของแปนสปริงอ่ะติดนะครับไม่งั้นแหละ แย่เลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะ เจอกับมีเมียนเหมือนกันนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
โอ้อย่าบอกนะตัวปลุกโอ้ยตัวปลุกด้วย มาในสายล้มนะครับ โอ้ยใส่แปนโจรมาด้วยไอ้ยะ <laughs> ยังโคตรเลย ไป เฮ้ยลืมเปลี่ยนลูกเต๋าเนี่ยเราวับลูกวับวับวับ38 เปอร์ไม่วับเลยนะ แล้วเราก็ไปทอยลงนี้เลยลืมเปลี่ยนลูกเต๋าด้วยประเด็นน่ะ
หลบหนีออกจากโบราณสถานที่ ค่ะ
เอ้ยอย่าจะชนะโอ้ชนะอีกแล้ว
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างก็สร้างก็สร้าง
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างก็สร้างปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยกับดัก spy เราไม่ออกนะครับ อันนี้ buff ของมันนะ
12สร้างแลนด์มาร์ค
เราได้การยกเว้น100 เปอร์นะครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง
Double 2
โอ้โห โอ้โห warp ด้วยนะ38 เปอร์ ยังไม่แปลงร่างเหมือนกันนะครับ
9
เฮ้ยพวกจะเล่นก่อแล้วแหม เดี๋ยวนะเราจะทำยังไงดีนะ
สามารถยกแถวได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ ตาฉันแล้ว
สร้างกันเวลาแล้วเนี่ยข้างหลังเรานะครับ
Double 2
แผ่นมุมติดนะครับแผ่นมุมติด
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเรามาตรงนี้ปั๊บ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ก่อสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ปั๊บเป็นยานติดนะครับเป็นยานติดก่อสร้างเขา
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ไม่ได้ใส่
ตาฉันแล้ว
นี่มาใช่ไหมเขาไม่ได้ใส่
Double 12
หมวกสงกรานต์มาเดี๋ยวเราเก็บแก่นเวลาก่อน เก็บแก่นเวลาดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเก็บแล้ว <laughs> ลงเลยดีกว่า มัน warp นะครับ38 เปอร์มัน warp
ตาฉันแล้ว
ปักเข้าไปโอ้โหเสียดาย7ลูก7ออก5โอ้ย เดี๋ยวเราไป ข้างหลังก่อนช็อตไหมเนี่ยช็อตนะครับขังกงไปทีนึง
ดวงสร้างแลนด์มาร์ค
ยึดพื้นที่ยึดเกาะยึดเกาะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ยึดเกาะติดตั้งกับดัก spy ติดตั้งไปเลยปักเข้าไปทีนึง เด้งไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะทอยเต่าไว้3
7
เท่านะครับบนหัวเขาอะ เบิร์น8 warp นะครับ warp ไปแล้ว
3
โดดไหมเนี่ยโดดนะครับ skill
เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์ค
buff เขาติดนะ โดนก๊อปปี้เราสร้างขั้นนะครับสร้างขั้น ยึดพื้นที่เหรอจะยึดเกาะแล้ว
ใช้การฉันแล้ว
ใช้สิ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวก็จบนะ ไปลูกเบิ้ลไว้ เบิ้ลไว้ warp ลูก warp warp นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราเก็บ นาฬิกาไหม เรา warp เลยดีกว่าฟับ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ยกแถวขึ้นยกก่อนปั๊บ
เลือกแถวที่จะยก เอฟเฟกต์พิเศษแสดงผล
เฮ้ย ถอยสีได้ไหมเนี่ยได้น่าจะได้นะสีลูกสี สวยงามสวยงาม warp นะครับ warp เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวการ์ดมีเมียนนะครับ ก็ คงจะพอรู้กันแหละเพราะว่าน่าจะเคยผ่านตัวธรรมดากันมาแล้วนะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมก็หวังว่าจะโชคดีกับอีเวนต์นี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย